มาตอบคอมเมนต์นี้นะว่าอิจฉาแล้วโฟกัสให้ลึกขึ้นหมายความว่ายังไงสำหรับมี่นะคะ ความอิจฉาค่ะมันมีความคิดอยู่ในนั้นนะสองแบบด้วยกันเนาะก็คือหนึ่งเลยค่ะอิจฉาในสิ่งที่เราเนี่ยเคยอยากได้มาก่อนแล้วอยู่ๆเราอะไม่ได้ แล้วสองนะคะก็คืออิจฉาในสิ่งที่เราอะไม่เคยได้มาเลยยิ่งเราเห็นคนนู้นคนนี้ได้เราก็ยิ่งอยากได้ และการที่เรากลับมาโฟกัสตัวเองให้ลึกขึ้นนะคะนั่นก็มาถามความรู้สึกตัวเองค่ะว่าจริงๆแล้วอะสิ่งเหล่านั้นอะทั้งที่เราอยากได้และทั้งที่เราไม่อยากได้อะจริงๆแล้วตอนนี้เวลานี้เราอยากได้จริงๆไหม และถ้าเราอยากได้จริงๆเราเองค่ะที่สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนที่เคยให้เรามากลับมาให้เราอีกรอบนึงหรือเราไม่จำเป็นต้องอ้อนวอนร้องขอใครเพื่อให้เราได้มาทั้งๆที่จริงๆแล้วอะค่ะทุกอย่างนั้นอะเราสร้างขึ้นมาได้ตัวเองนะ ความรักก็เช่นกันค่ะ